จะดีฝากมาอ้ากับใจเด้อเดยอเดยเก็บไว้เด้อเดยเก็บไว้ไปใส้ตอนที่มันจําเป็นอ่าเอาไว้ที่จําเป็นที่สุดเด้อเดยโเด้อเขาขาดเคินลายยางเขาฉีมาช่วยเดยอ่ามือต่อไปเขาอาจฉีบช่วยเจ้าอีกก็ได้เห็นบ่เดอคอยอยากให้เจ้าบปะเวียกปะงานเดยอ่าพยายามเห็ดไ้เห็ดเวียกเห็ดงานเห็ดไ้ปูเขานี่แหละอ่าบ่มีไผได้ฉีมาช่วยเจ้าตลอดชีวิตบ่มีได้เด้ออ่าเขา สบายดีพ่อแม่พี่น้องมูนี่กะมาพ่อกับบ้าวไทยบ้านนอก่นวนเผาบูคือเก่าพี่น้องกะบ้าวไทยบ้านนอกกะโดนแล้วที่ว่าบัวได้ออกคลิปพี่น้องกับประมาณสองสามมือไปแล้วเนาะกะห้ากับเศร้าเป็นไข่พี่น้องเป็นไข่สีมือเนาะเป็นไอเนาะวาวบัได้เลยก็เลยพักผ่อนพี่น้องบัวค่อยได้ออกคลิปเนาะและคลิปที่ลงไปกะแม่นคลิปที่ดองไว้พี่น้องกับบค่อยได้ลงเนาะ และมือนี้กับฮากับเสาใครพี่น้องกับสีไปย่มเบาแอดกับสาวแก๊สเนาะกับมอนี้กับสีไปสะพานบุญให้เพิ่นเนาะอันมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นฝากมาเพิ่นเบิ้องขอบครัวของเบาแอดกับอันสาวแก๊สเนาะกับบอดี้มี่อย่างเนาะเพิ่นขาดหลายอย่างเนะบบาะเพราะว่าข้าวนำซัมป์ปลาก,กับบอดี้บอด้มีพี่น้องกับเพิ่นหาเศร้ากินคำสูซิบิทนี่แหละเนาะแต่ทางเมียเพิ่นกับ ที่ไปฝากท้องเนาะตั้งคันแปดเดือนอันทานหมอบอกว่าขาดเลือดประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละเนาะและตอนนี้เฮากะสีไปย่มเพิ่นเนาะว่าบวชัวเพิ่นอยู่เพิ่นหรือบอ่เนาะแต่ว่านี่เฮากะนัดเพิ่นแล้วบอกว่าประมาณแปดเก้าโมงยู่เพื่นเดอ้อเฮาสีไปหาจังสีนะกะบางคนกะคอมเมนต์บอกว่าอาอยุยังหนุ่มยังน้อยคือบอกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะน้องกะเฮ็ดอยู่เนาะ น,น้องเบาแอตนะเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้พ่อบ่คุ้มกินประมาณนี้ละกัอาศัยหับจ้างคิดยางแลวก็เก็บย่างไปขายเนาะแต่ว่าซื้อข่าวซื้อน้ำม,มันกระเบิดไปพี่น้องกัอยูนิเขตชนบทลาวเฮากับิีมีแต่คนทุก,ทก,ทกอๆอย่างายังหล่พี่น้องโอเคพี่น้องนี่เฮากับสีไปยามนํากันเลยเนาะดูยู่พุ่นลเหเฮือนของเพิินอันนี้ม่นบ้านแกงจองพี่น้องเมืองเสปโปนแขวงสวัน,นเขตเนาะโอเคเฮาไปน้ากันเลยพี่น้อง บรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นหมู่บ้านคอโอเคพี่น้องตอนนี้กับมฮอดอยู่ที่เฮือนของบ่าวแอ็ดกับน้องแกตเนาะอสองคนที่อาศัยอยู่ในน้ำกันครอบครัวทุกอย่างนี่แหละเนาะเดี๋ยวก่อนซีเข้าไปยามเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะนี่แม่นเฮือนสร้างของเพิ่นอยู่เพล่ดเดี๋ยวไปนํากันเนาะสวัสดีนบมือสวัสดีเด้อ โดยสบายดีสบายดีเด้อโอ้กําลังแปลงรถเนาะสบายดีบ่าวเอดสบายดีโอ้มานั่งจังหน่อยเห็นยังมื้อนี้อยู่เฮือนเนาะอยู่เฮือนกําลังมือติคิดย่างมาติคิดย่างแหโอ้มาแต่เช้าบ่เช้าโอมาแต่เช้าเนาะไมติดบ่อใส่แน่ มาตีขิดยากเนาะเลยโอ้บุรีไปหาชุมเจ้าสองสามมือเลยคอยกับเป็นวัดเป็นไข่นี่แหละเลยบุรีไปหาได้เท่าไดคิดยากนาะได้หาเงินเลยบ่ยังล้านเดียวได้แต่ล้านเดียวเลยโอ้ไปซื้อยังเลยล้านเดียวนาะยังไม่ทันเอาเงินยังไม่ทันได้เอาซสำมเลยโอ้แต่ว่าคือหู้เลยล้านเดียวติดแล้วติดแล้วได้ล้านเดียวเลยอืมเป็นยังไงอาการของเมียจ้ะเย้ก็พอกับใครโยกะ ได้บำรุงกันที่พนเอาให้โอ้ได้บำรุงที่ซื้อมางไม่ไปให้เมื่อนั้นน่ะเดยกะพอมีแห้งอยู่เนาะเดยอือแล้วไปห้องมออยู่บ่หลังจากนั้นกะไปแพนยมอว่าจังไดเพิ่นว่าแพนยมอว่าเลือดเราอยัง67%ยัง67%สเดยอ๋อยัง67%เนาะโอ้เป็นได้กินข้าวแซ่บอยู่บ่บัดนี้แซ่บอยู่แซ่บอยู่เนาะได้กินข้าวกัำยังมื้อนี้ แกงขี้เล็กแกงขี้เล็กเลยแกงขี้เล็กอีบอเในแถวน้องแม่ตู้เนาะแกงขี้เล็กตลอดเนาะโอ้อาหารรลักพิ่นคือแกงขี้เล็กเนาะเออทั้งแม่ก็บรสบายเนาะอืมนี่แม่น้องบรสบายเป็นปาดนะเลอปาทัดปาทัดนะเลยโอ้ปาทัดตึ้งโอ้เนาะปาทัดนี่ใช้ยู่เซปุเนเหรอบ่อยู่สวรรค์อยู่สวรรค์พู้เลยตีกายนี่เลย เดี๋ยวเชียเงินเท่าไรผ่าตัดน่อเงินพญาเจดีช่วยเรือโอ้พญาเจดีช่วยเรือเนาะเลยก็บ่มีจักกีบเมไปบ่มีจักกีบเลยมีจักกีบเลยแต่เขาอยากช่วยเรือเนาะก็เลยไปเนาะกัก็ขอบใจเพื่อนหลายๆแล้โอ้ขีนเขากับแกงขี้เล็กตลอดเนาะหมดแล้วบอกใหม่ที่ซื้อให้เมื่อนั้นน่ะหมดแล้วหมดแล้วเนาะอื้เนาะ อันอีกประมาณจากมื้อจากเดือนเขาจังสีให้ไปหาทันหมออีกนี่วันที่เซาเอ็ดเดืน A, อนสิบเอ็ดเพิ่นบอกให้ไปอีกโอ้วันที่สิบเอ็ดวันที่เซาเอ็ดเยเดือนสิบเอ็ดเลยโอ้เพิ่นให้สิให้ไปกดอีกเนาะโดยอืมแล้วทันหมอ,อบ,บอกว่าสีให้เติมเลือดท่าได้ออกลูกก้อนว่าเห็นเด็กก้อนจากเขาให้เติมเลือดเขาอโอ้คือทันหมอบอกว่าก้อนสิ เติมเลือดนี่ให้เพิ่นอ่าขอดูกเมื่อใดก่อนเนาะอ่าถ้าหอดมือขอดูแลยกาเขายันเลือดมันเสียลายเนาะก็เลยต้องไปเติมเนาะแต่เข้ากะกวดเลยกาเขากเ็เบื้องแบบอ่าอาการของมัน,มนเหมือนเลือดประมาณนี้ประมาณนี้เนาะอ่าให้เนาะเขาสีบอกให้น้องแบบกะเกยมไว้ถ้าเกิดถ้าแบบว่ามีเงินบอกอะตอนขอดูกก็ต้องไปเติมเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาโบเติมในตอนนั้นเลือดมันเสียลายอาจก็จะเฮดให้เสียชีวิตได้เนาะโดยโอ้ oh, ประมาณนี้เนาะไปกวดอันไหนกดเอีโกอยู่บ่อีโก เขาบอกอะไรลูกซ้ายลูกหญิงแรกแลเราบกาทำลาบกาทำแฟนอีกเอาแพทมาบอกเสมอบอกราบกาทำแบบแฟนผู้ชายครับราบกาแต่ลวคือห่าเจ้าคือหมอทามคอยบวกาเข้าบวกาเข้าเด้อเอาไปกดอยู่ห้องมอญ่หรือคลินิกห้องมอญ่ห้องมอญ่เด้อห้องมอชิโปนนั่นแหละอ้ย่าหยังเอากร็ออกมากอะทาอะเอาไปยังไง คอยได้แ Abby, ห้หรือว่าได้กระดุมตามจังซีเลิศคนกับชีได้บอกอยู่เนอะบวกกาถามเนาะมาจักรเลยบวกดุตัวเองเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะเลยอืออืมอืออือก็นะไปมือติดซองกับพบแม่เท่าเลยเข้าไปคอยกับบวกกาอยู่ในรถนั่นแหละอ่าคือนั่งในรถตลอดบวกกาโอ้ยานเอ้าทาสมุดหยอดมือเมียเจ้าคอร์ดนี่ไปห้องมอนี่เจ้าชิเฝ้าอย่าว่าเมียเจ้าหรือว่าเจ้าชียู่นอกอีก าแล้วคิดว่าชิวียูนองอีกแล้วและแพงลายบ่เมียห้างห้างแพงลายบ่หักแพงหักแพงลายเนาะเดอร์เฮ็ดได้จังสิได้พ่อกันนี่ไปเล่นไปเล่นบ่เดยเออคิดว่าพ่อกันในโทรศัพท์โทรศัพท์นี่บ่แม่นบ่พออยู่ในโทรศัพท์ก็เซ็ตหน้าก็ไปหาไปเล่นไปหาไปเล่นเนาะเดยโอ้เอออืออ่ะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวไทยบนนอกกะซื้อมังไม่ไปไปให้เพื่อนเมื่อนั้นเพื่อนกะกินแหละกะพอมีแห้งจังหน่อยเนาะโอ้พี่น้องเพิ่นว่าเพื่อนเอาให้กะมดใช้นี่เขาแลผูไปหองมอกับซองแซนใช้นี่แล้วใช้นี่เพิ่นกับยืมเงินไปหองมอเพื่อนเงินที่นั่นน่ะเพื่อนกับไปใช้นี่เนาะแล้วกับไปห้องมออีกเนาะไปเมื่อนั้นเนาะหลังจากนั้นกับเพิ่นกับเป็นเอาเงินที่แบบน้ำใจเป็นประโยชน์ใช้ในครอบครัวนี่แหละ และอันค่อยสีมาเมื่อนี้กะสีไปมายามชุมเจ้าอีกแล้วมายามเจา้าเหล่าเมียเจ้านี่แหละลถ้าหอดมือขอดลูกเนาะเขาจะเขาเจา้เจาจึงให้เติมเลือดเนาะา<ล>ะว<ล>่านเนาะและเมื่อนี้กะมีผู้ใหญ,ญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งที่เพิ่นเบื้องคิปชุมเจ้าสองคนแลวกัเบิ่งแม่ตู้เบิ่งครอบครัวเฮือนซานของเจ้านี่แหละลและเพิ่นกลับมาทาว่าเป็นจังไรบ่าวไทยบ้านนี่ สองพ่อเมียนี่ขอบรั้วลังนี่พนทุกหนกแทบอกะน้องแม่นทุกหนกแทเนาะเดยอยาแต่บางคนก็ออกมาว่าว่าอายุยังนุ่มยังน้อยคือบอไปเห็ดเวียกเห็ดงานแต่ว่าน้องก็เฮ็ดอยู่บอเห็ดบอเฮ็ดอยู่เฮ็ดยู่เนาะคิดอย่างก็คิดผู้เดียวพ่อกะไปให้แล้วไปทางแคมหน้าท่านี้พ่อกะไปไปหน้าไปให้ที่เนาะ ปเดี๋ยวค่อยนี่แหละไปคิดอย่างตอนเช้าตอนเช้าบ๊วมนอว่าอยู่หือนเนาะไ่ได้อยู่ฮือนลาลาเลยเนาะบอกยู่กับอยู่กังเว้นนี่แหละไปแต่ห้าโมงประมาณเจ็ดแปดโมงกับเมื่อกับประมาณสี่โมงสามโมงกับไปอีกแปดโมงแปดโมงกับเมื่ออีกเธอว่านอกนี้กับเป็นคนซู้ชีวิตแล้วเนาะเดีก็คือว่าและะถ้าเจ้าโบสู้เจ้าโบเฮ็ด เอาเจ้ามีครอบครัวแล้วเจ้าก็ต้องสู่เนาะอ่าถือต้องแล้วแบบนี้นะแต่บางคนมาว่าว่าน้องบเฮ็ดเบียกน้องเฮ็ดยูเดอร์เนาะแต่ว่าบุกุ้มกินเนาะเงินที่เก็บยางเมื่อวานนี่ก็ได้พอซื้อข้าวอีกเออซื้อแล้วบอกเขานะย่างยังไม่ทันหมดสองสอบนั่นยังยัางยังไม่สองสอบนะโดยข้าวพี่น้องเอาให้อีกเปล่าหนึ่งเออเงินอาณาข้าวข้าเข้าเปลือกเพราะเขาให้ข้าวเปลือกนั่นแหละข้าวเปลือกเนาะเลยเปล่าหนึ่งก็เอาให้โอ้อึหึหึ นี่ก็ชอดคับพูดเข้าอยู่บ้านอะไรไงเขาบอกเฮิอนพี่น้องคือกันบอกเลยวันจัสนี่แล้วไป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 หูดเจ้าบ้านเรือพาเมียไปบอกพ่อพ่อกับแม่คอยนี่แหละพ่อกับแม่บอกเลยเมียอยู่เฮือนเมียมันไปบ่ได้เนาะเลยหายเพลินพักพรหลายๆก้อนช่วงนี้เนาะโดยถ้าเพลินแบบวิทย์เคาะวิทย์ย่างแล้วจึงเฉดเวียงเนาะโดยอ่นั่นแหละ ยู่น้ากันกะต้องเฮ็ดซอยกันจังสิแหละมีเงินกะซอยกันจังสิแต่เราหมันถือแล้วให้ไปคิดอย่างมีแต่เพือเดียวเหาบ่ตั้งแต่เราตั้งตั้งคันนี่เนาะเลยเจ้ากะไปเฮ็ดเบียกเพือเดียวสิเนาะคิดอย่างเพือเดียวตลอดถือแล้วดีแหละเพิ่นตั้งคันแล้วกะเฮ็ดเบียกหนักกะบ่ได้เลยคือสมมติว่าแบกของหนักยังกะบ่ได้แม่นบ่แผ่นบอกอยู่บ่ท่านบอกอยู่ว่า เจ้าบว่าให้เราเหดเวียงหนักเลยคอยก็บ,บอกเลย oh. แต่เราตัาง้งครนก็บ่ให้ไปใช่เลยดีแล้วจังสินแหละ,ะและเมื่อนี้กัมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพิ่นเบิเนาะแลวกะสส็สั้นหนึ่งเจ้าทั้งสองคนนี่แหละ, <c oughs> ะ,ะมีเงินจํานวนที่เหมาะกับที่เจ้าที่น้องบอกนั่นแหละว่าเ <c oughs> ติมเลือดเท่าไดนะ่ะเพิ่นกัเหมาะให้เ่นอม แล้วคอยกะสีไปมอบให้น้องให้นอห้นองเก็บไว้ไ<ด>ตอนคือน้องว่าแล้แลาวแพทย์บอกว่ายังไม่ทันได้เติมตอนนี้เนาะถ<ด>้าขอดแล้วจึงเติมเลือด,ดอ่าแล้วน้องสีเอาเงินตัวนี้เก็บไว้เนาะถ<ด>้าสมมติเขาท่านหมอบอกให้เติมเลือดค่อยกระโทอาไอมาชมพทดอยู่ของหมออีกได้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 ถ้าหอดมือได้ที่เพื่อนบอกว่าเติมเลือดกะคอยกัดซีไปหาเจ้าเนาะ เราดิโ <Okay. S 2> ทัไอโอเคโอเคได้แล้วเนาะเบอร์เนาะเรียบร้อยแล้วเนาะได้แล้วเดียวบ่าวไทยบ้านเนาะกะสีมอบให้น้องทั้งสองคนเลยเนาะและเงินจำนวนนี้เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีเด้อินฝากมาให้อยางให้น้องเก็บไว้อ่าหอดมือของเมียของน้องขอดลูกถ้าแพทย์บอกว่าเออเจ้าต้องไปเติมเลือดด้วนแล้วเจ้ากะพาเมียไปเด้อเลยหรือว่าไปห้องหมอถามโลดว่าเป็นยังไงเลือด อันพอบอรหรือว่าขาดบอรหรือว่าจังใดต้องเติมบอลหอดมือคอดนะดแต่เพื่อนบอกแล้วถ้ทาทหอดมือคอดต้องเติมแน่นอนเนาะโ,<ด>โอ้ออันนี้แมีนเงินที่ผู้ใหญ่จะดีฝากมาให้เด้อดนี่นี่นี่เห้น้องเก็บไว้กับอ่าถือก,กับที่ราคาอันนาเพื่อนเติมนั่นละเ<ด>หมาะสมกับตัวนั้นแหละ ให้น้องเก็บไว้หอดมือนั่นจนเอาไปใส่เลยอย่าเอาไปใส่ถ้วยถีบเด้เลยดีดอยู่บ่เคยเคยดีดอยู่บ่บ่เคยเนาะทำแม่บ่ชเสื้อบ่เคยดีดแต่เคยเนาะอย่าชุบก็บ่เคยชุบยันมาเป็นวัยรุ่นชายดีดชายนั่นบ่แม่นตดิบ่เออดีแล้ก็บ่ชุบจช่อย่าชุบก็บ่ได้ชุบบ่ดีดีซะยันว่าเอาเงินไปให้แล้วโอ้ไปดีดเรียบร้อยแล้วแหละรถไฟนี่เนาะบ่บ่เคยสวัสดีแล้ววิ่งเรียบเรแบบนี้นะอ่าดีแล้วเบิ่งครอบครัวเบิ่งพ่อเบิ่งแม่แล้ว อ่าพอแม่เพิ่นกะายุลายแล้วเนาะแม่เนาะหยุกะเท่าแกแล้วเพิ่นเห็ดเบียกเห็ดงานเพิ่นอยางอยู่กับมีแเลยนั่นยู่นั่นแหละกับเด็คอร์ดนะเดกคอร์ดกับยูฮั่นเนาะโดยโอ๋ออ่ะนี่กับใจเด้อทีมอมเงินนะให้มันให้เยินเด้อโดยอา้าวขอให้มันให้ยืนขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะโดยอ่าเห็ดเบียกงานการยังกะขอให้ลาบให้ลื่นขอให้มันให้มีอื ขอให้ได้บุญหลายๆเนาะเลยโอเคไทยหลายๆเลยโอเคอย่ามันเสียกันเอาไว้ดีๆและจงไม่โจรชีมาพุ่นเรียบร้อยนะเด้อขาฮู้เลยว่าจะมีเงินตอนนี้เนาะนี่พี่น้องเราก็มอให้เพิ่นเลยเนาะทีพี่ใหญ่จะดีฝากมาเอ้าขอบใจเด้อเดยอเด้เด้เก็บไว้เด้อเก็บไว้ไปใช้ตอนที่มันจําเป็นอ่าหรือว่าถ้าเขาเบิดแห้งก็ต้องไปซื้อเขาก่อนก็ได้ ถ้าเจ้าบุมีสกินแล้วเจ้าสีจงไว้จังได้จงไว้ในได้ต้องไปซื้อทามันเหมือนแหงเนาะถ้าเกิดว่ามันพ่อที่น้องเอาเงินที่ไปขีดยางกะใส่ตัวนั้นไปก้อนตัวนี้มันเอาไว้ที่จําเป็นที่สุดเด้อโดยขอบใจเด้อแม่เด้อค่อยกับมายามนิีและค่อยกับบุมีดอ้แต่ว่ามื้อนี้กับสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ยินดีพ่นเบิ่งแล้วพ่นสงสารนี่แม่สงสารนี่พ่อสงสารลูกนี่แหละเดยต่อไปเจ้ากับซีได้ มีลูกมีเตามีครอบครัวแล้วตอนนี้นะก็เบิ่งพ่อแม่แหละอ่เพราะว่าเพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นคนเลี้ยงดูเจ้ามาจนใหญ่อ่าต่อไปนะเจ้าเป็นวัยรุ่นแล้วก็สู้ชีวิตเพื่อครอบครัวนัว่นแหละเบิ่งพ่อแม่นี่แหละเบิ่งลูกเบิ่งเมียนั่นแหละอ่าเจ้าต้องเฮ็ดความดีไว้อย่าไปเฮ็ดคือแบบจังวัยรุ่นคนอื่นนี่เข้าแบบไปลิ้นไปเที่ยวนี่เศร้าชีวิตนะถ้าจะไปเฮ็ดตรงนั้นโอ้จบ,ลลนะบเลยแหละอนาคตบื้เมียแหละ ลูกเมียกะจิได้กินยังโดยนั่นแหละเฮากะอยากบอกว่านั้นแหละเฮากะบบอดี้เมีด้วโด้วยนั่นแหละคอหนุเพิ่นถ่าคอยลงคลิปนี้ไปแล้วถ้าเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสงสารบ่หรือว่าอีหยังคอยกะสีไปหาน้องอีกนั่นละเนาะยังได้เฮือนอยู่เฮือนอยู่ก็บ่มดี้มีบอีเฮือนอยู่เนาะมื้อนั้นเฮาเนาะนอนแม่งอดจักี้เข็มมันผู้หญ้ามันไต้่โอ้นั่นแหละถ้าแบบว่าถ้าแบบคอยกะสิบอกจังซี่ ให้น้องน่ะสู้กับเวียกกับงานไปเรื่อยๆเดยอยวอย่าท้อทอยถ้าน้องอัดฉิท่าแต่ว่าถ้าถ้าแต่เขามาช่วยกะบางบางมือเขากะโบช่วยโบแม่่าเขาช่วยน้องตลอดนั่นบ่ตอนนี้น้องแบบขมั่งหรือว่าขาดเคินหลายางเขาฉีมาช่วยมือต่อไปเขาอาจฉีโบช่วยเจ้าอีกก็ได้เห็นบ่คอยอยากให้เจ้าโบปะเวกปะงานพยายามเห็ดให้เห็ดเวียกเห็ดงานเห็ดให้ปลูกเขานี่แหละ บ่มีภผได้ไชิมมช่วยเจ้าตลอดชีวิตบ่มีไ <c oughs> ด้เเขาอาชีช่วยเธอเดียวนี่ก็มีะเขาเขาก็บ่าว่าได้บางทีกะเขาเบิ่งในครอบครัวน้องแบบน้องเป็นคนดีบ่ซู้ชีวิตบ่แล้วกับ่พอกินเขาอาชีช่วยอีกก็มี่เออประมาณนี้แหละอยากให้น้องซู้ไว้ไว้โอเคเบิ่งเมียน,นี่แหละถา้าเมียแบบขาดอีหยังหรือว่ามักไหมบ่ที่เพิ่นอยากกินกะซื้อเพิ่นจากหน่อยก็ได้เพิ่นแบบ บมลุงไปก่อนนะให้เพิ่นมีแหงมีกำลังสังซื้อแหละค่อยกะแบบเจ้านี่แหละช่วยชีวิตคือกันลค่อยกับโบน้มี่ตอนค่อยอันสร้างครอบครัวใหม่ๆกะแบบนี้แหละค่อยกโบน้มี่สมื่นนี่กะใช้เฮ็ดคลิปยูทูบนี่แหละได้อ่าพอได้ซื้อเขาน้ำซ้ำปลานี่แหละแต่ละเดือนกับโบน้มี่ยังเนาะค่อยกับโบน้มี่คือกันบ้านใกเคียงเมียเจ้านี่คือชิฮู้ดอกเพื่อนคอยใหญ่ชำใดน้อยชำใดคือชิฮู้จักเคยไปอยู่แล้วเคยไปบ่เห็นแล้วพิจัก เห็นแล้วเออเห็นแล้วเห็นบ่ะเคยกับเพื่อนมีแหละช่วยชีวิตคือเจ้านี่แหละก้อนชิได้เงินนี่ห้าสิบหกสิบพันนี่กะโอ้ยไปหาหังต่อห้ายังมาคายนี่แหละโดยตอนสร้างครอบครัวใหม่ๆกะเอ้าโอเคน้องสายสู้ๆเด้อเดินเบื้งแม่เบื้อกะเบิ้งเมียเบิ้งพ่อนนั่แหละเอาขอบใจเด้อพ่อเด้อคอยกอดเสียได้เดินทางกลับเด้อขอบใจโอเคเอาขอบใจขอบใจหลายๆเด้ออ่ะโอเคพี่น้อง ตอนนี้บ่าวไทยบ้านนอกกับบ่าวกล้ยพาลุยเนาะกะได้ออกจากเฮือนซ่านของบ่าวแอ็ดกับสาวแก๊สแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ารอบครัวเพื่อนกะบ,บุมีอีลลี่เลยแหละเนาะกะสซูซีวิตนี่แหละเพื่อนกะเฮดเวียกเขียงานยุ่แต่ว่าบ่วพอกินเนาะพี่นอ้องเมื่อนี้กะขอบใจหลายๆเนาะผู่จีดีที่ฝากมาให้อันเพื่อนเนาะที่สะพานบุญทางบ่าวไทยบ้านนอกแล้วกะขอบใจที่เพื่อนกะแบ่งให้บ่าวไทยบ้านนอกกับบ่าวกุ้ย อ่าคนละหา bloque, like like s <S ้าเซนเกีบเนาะพี่น้องเนาะนี่ใจนะขอบใจหลายๆเด้อที่ให้เงินซื้อน้ำมอกซื้อน้ำมันนี่แหละเวลาไปถ่ายคลิปนี่เนาะขอบใจหลายๆได้ใส่น้ำมันนี่แหละเฮซิมียังถ่ายคลิปเ้าชิดายยังเนาะบ้าคุยกันยังมาทันที่ผ่านกฏสำเนาะโอ้ยยังกว่าที่ผ่านกดนี่พอแองแล้วก็ได้เงินนำเอฟซีนี่แหละส่วนหลายเนาะก็ขอบใจหลายๆพอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ก็ขอให้เจริญเจริญเด้อขอบใจหลายๆ โดยบ่าวไทยบนนอกกะเข้าใจลายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะที่ฝากมาให้ทงหาทงเฮาสองสองคนเนาะกะหรือว่าพี่นอ้องเบื้องคลิปใดที่แบบอยากสะพานบุญกะติดต่อทางบ่าวไทยบนนอกได้เนาะกะเฮากะเสดายเดินทางไปพี่นอ้องคุที่อยากเจ้าอยากให้เนาะแม่นเนาะเนาะบบาเนาะแม่น,นคือเฮาบร่ได้เอาจักกีบเนาะแม่นให้มาเท่าใดเฮากะสะพานบุญให้เบิดเท่านั้นเลยแต่าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีแบบอยากให้เติมน้ำมันกะ ให้เท่าไรเขาก็เอาแต่สำนันแหละแงนคือบางคนที่ฝากเงินให้กะบมให้ค่าน้ำมันเลยนนเนาะเขากับไวจักชีวาเ<อ>านาะพี่นอ้องเงินใส่น้ำมันเองก็มีบางมองบางมือกะจกเงินตัวเองใส่น้ำมันเนาะนเพื่ออยากได้คลิปอยากเปิดไรายได้พ่อได้สร้างเลยกัซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงขอบเลี้ยงขันวนี่แหละพี่น้องอ่าเป็นคนซู้ชีวิตนี่นแหละ เอาโอเคพี่น้องไปที่เบิ้งคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์เดอ้อเนาะอยากให้มีสุขภาพแข็งแรงบุญมูสุขคนไเทียัสมกับโอเคมื้อนี้บ้าใยมันนอกกะขอลาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ่อกันไหมคลิปนาพี่น้องเดอ้อ